แก้โรคไต แก้ไตเสื่อมฮักเจ้านั่นนะจังนำมาบอก สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ไตเสื่อม เน้นไตเสื่อมระดับ1 2 3กสิกายมาเป็น3 2 1เขาแก้ด้วยวัชพืชแบบหวังผลหวังผลเลยนะครับบ่แม่นว่าหวังผลซื่อๆมันเห็นผลพร้อมหมากเปาะแปะ หรือว่าต้อยติงดอกมันสีม่วงม่วงนั่นน่ะเก็บเอาก่อนหมากมันนะครับนี่ถ้าเฮาเอามาอมแล้วมันสิแตกขาปากนะครับถ้าเฮาย้อนลงใส่น้ำมันสิเป็นจังซี่เห็นบ่แตกเปาะแปะเปาะแปะนั่นนะ นั่นน่ะนั่นน่ะ เคยเล่นกันบ่พวกเจ้า นี่ล่ะคือลักษณะใบแล้วก็หมากแล้วก็ลำต้นของมันขุดเอาก้อน ตุก งัดขึ้นมาเลยปึ๊บนู่น ได้แล้วนะครับนี่รากหรือว่าหัวต้อยติงหรือว่าหัวหมากป้อแปะก็สิเป็นแบบนี้นะครับนี่ เสียวไปล่างก่อนเป็นแบบนี้เลยนะครับรากต้อยติง <laughs> ไตเสื่อมน่ะสุดยอดฟังดีๆแก้โรคไตแก้ไตเสื่อมไตเสื่อมนี่ก็สิจาก3ก็เป็น2 2ก็เป็น1 1ก็เป็น พอดีหายนะครับด้วยประสบการณ์จากคนที่เป็นนะครับด้วยเขาเอาวิธีนี้ไปทำตามที่อีสานพระเจ้าแนะไปหลายคลิปแล้วเพิ่นขอบคุณมาหลายหลายบอกว่าจากระดับ3มาเป็น2 1แล้วก็เป็นปกติเลยวิธีทำฟังให้เข้าใจนะครับโดยที่เขาจะสดหรือแห้งก็ได้นะครับเอาเฉพาะรากหรือว่าหัวของมันนี่นะเอาไปถ้าเขาเอาตามสูตรมันเลยนะครับถ้าจาก20 20 20ถึง25หัวจังซี่ต่อน้ำ2แก้วครึ่งนะครับถ้าเขาสิทำเยอะหรือมากกว่านั้นก็เอาเพิ่มปริมาณเอาโดยที่เขาสิต้ม ด้วยการต้มให้น้ำเดือดประมาณจาก5 ถึง 7 นาทีนะครับแล้วถ้ามันเย็นถ้าเขาทำเยอะก็กรอกใส่ขวดหรือว่าแช่ตู้เย็นไว้ได้เพื่อความหอมหรือว่ากินง่ายหรือว่ากินแซ่บนะครับเขากับบวกใบเตยจากซอง จากใบซองใบนะครับการกินให้กินแทนน้ำนะครับเข้าใจกันบ่ล่ะว่ากินแทนน้ำบ่เกี่ยวกับก้อนหรือหลังอาหาร <laughs> บางคนก็สิถามว่า ชุดหนึ่งจังซี่สมมุติชุดหนึ่งเนี่ยต้มได้จากเทือก็ต้มได้จากประมาณจาก 2-3 เทือนะครับจึงค่อยเปลี่ยนไอ้รากหญ้าต้อยติ่งหัวต้อยติ่งเปลี่ยนใหม่นะครับโดนบ่สิเซานี่คำถามสุดฮิต <laughs> ก็ถ้าไตเสื่อมระดับ 3 ลงมานะครับก็สิประมาณจากไอ้2-3หม้อ2-3หม้อที่เขาต้มอันนี้หรือจากว่าประมาณว่าจาก2 ถึง 3 อาทิตย์โดยประมาณนะครับ เห็นบ่ล่ะแค่หญ้าริมทางหรือวัชพืชที่บ่มีค่าแต่มันมีคุณค่าต่อร่างกายของเฮาแบบเฮาบ่ต้องไปเสียตังค์อย่างมากมายนะครับขอแค่หาเอาจากน้อยนะครับแล้วก็ทำตามที่อีสานบ่เจ้าแนะไปก็สิ ทุกอาการที่ว่ามาก็สิเริ่มดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะครับไผเป็นกะลองหามาทำเบิงมันบ่เสียหายดอก <laughs> ฮักเจ้านั่นนะจังนำมาบอกสวัสดีครับ